สวัสดีครับผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับวันนี้เรามาเจอกันในคลิป อี พี ที่ห้านะครับสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ คลิปออกรัวๆเลยนะครับเพราะผมคิดว่า พรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์แล้ว ผมเชื่อว่าใครได้หลายคนเนี่ยหยุดนะครับ เวลาหยุดแล้วพวกคุณก็จะต้อง รู้จัก ชั่วโมงของตัวเองนะครับ อย่าทำตามใจตัวเองให้มากนะครับบางอย่างเราก็ต้องมีกิจกรรม เสริมเข้ามาด้วยเน้นการกระทำอย่างเดียวนะครับเพราะใจของคน ที่ เลิกพนันใหม่ๆเนี่ย ยังมีความต้องการอยากเล่นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นต้องคุมความประพฤติของตัวเองให้ได้ และวันนี้ ก็มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ได้แอดไลน์เข้ามาคุยกับผม น้องเสียจากพนัน หนักมากนะครับ เล่นพนันมาทั้งหมดเนี่ยแปดปีเก้าปีเลยนะครับความสูญเสียจาก การพนันออนไลน์ไม่ต้องห่วงนะครับ หมดร่วมๆแปดล้านนะครับผม น้องทำงานดีนะครับ เป็นหัวหน้างานบัญชีในบริษัทแห่งหนึ่ง อายุสี่สิบสี่ปี โอ้โหหลักสี่แล้วไม่ใช่น้อยเลยนะครับผม ช่องทางในการรู้จักพนันก็มาจากเพื่อนๆนี่แหละครับ ที่ชวนกันไปกินเลี้ยงสังสรรค์อะไรต่างๆน้องมีแฟนนะครับ แฟนเป็นชาวต่างชาติ วงเล็บนะครับ เขาทำธุรกิจด้วย โดยแฟนนะเขาให้เงินน้องอ่ะทุกเดือนนะครับเดือนละ สี่หมื่น บาท แล้วเงินเดือนของน้องก็ไม่ใช่น้อยนะครับ ห้าหมื่น บาท ถึง หกหมื่น บาทถือว่าเยอะเลยนะครับผม ติดพนันสองอย่างครับบาคาร่ากับสล็อตไอตัวบาคาร่าเนี่ยก็ถือว่าหนักสุดแล้วนะ ยังพ่วงมาหาสล็อตอีก ผมถามว่าบาคาร่าเราแทงหนักไหม ไม้แล้วเท่าไหร่ ไม้ละหนึ่งแสนบาทครับทุกคนฟังไม่ผิดแน่นอน เคยมีเงินใน user น่ะ เก้าแสนสาม เล่นพนันสิบเจ็ดชั่วโมงหมดเกลี้ยงเลยนะครับ วันนั้นเป็นวันอาทิตย์ ภายใน เดือนนี้ด้วยนะครับผม ใจใหญ่มากนะครับ ถึงจะอายุสี่สิบสี่แล้วแต่เป็นสี่สิบสี่ที่ ยังมีไฟแรงอยู่นะครับผม ถ้าเล่นพนัน ในห้องนี้ไม่ได้สมมติบาคาร่านะครับกระโดดไปอีกห้องหนึ่ง เล่นทุกห้องนะครับ แล้วเคยเสียทุกห้องมาแล้ว รวมเป็นเงินไม่เยอะหรอกครับก็แค่หนึ่งล้านบาทเอง ผมถามว่าเราทำไมมีเงินเยอะจัง เราเอาเงินมาจากไหนเยอะจัง น้องก็ให้ผลว่า เงินเก็บของแฟนบางส่วนน้องก็ดูแลอยู่ ไอ้ซี่ไอ้ที่น้องดูแลอยู่มันก็สองล้านสามแล้ว แล้วเงินเก็บของน้องอีกที่มีอยู่ล้านแปด แล้วก็บัตรเครดิตต่างๆอีกนะครับ มีห้าใบตอนนี้เต็มทุกวงเงินเลยนะครับผม พวกคุณน่ะปั่นสล็อตเบสแล้วเท่าไหร่ น้องคนนี้ ปั่นไม่ไม่แพงหรอก ก็แค่เบสละพันห้าเอง โอ้โหผมได้ฟังแล้ว มันเป็น อะไรที่แบบ หนักมาก ก็ซื้อฟีเจอร์ทีละแปดหมื่นเก้าหมื่นน่ะ บางทีได้มาหกพัน น้องก็โมโหนะครับ ติดเครื่องตั้งเทอร์โบแม่งเลย ไอ้ตั้งเทอร์โบบางคนตั้งไว้ที่บาทหนึ่งสองบาทนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วครับเพราะมันลงไว น้องตั้งไว้ หนึ่งร้อยบาทเลยครับ หนึ่งร้อยรอบ โอ้โห เพื่อความสะใจนะครับคิดว่าตัวเองมีเงิน ผมต้องบอกทุกคนก่อนนะครับน้องผู้หญิงคนนี้ เล่นพนันในทุกครั้ง ช่วงหลังๆที่ผ่านมา เล่นไม่เอาเงินเลยครับ มีเงินใน user เล่นจนหมด หมดแล้วก็เลิกผ่านไปสามวันหาเงินมาใหม่แล้วก็เล่น ไม่เคยถอน ฝากเข้าอย่างเดียว น้องบอกกับผมว่า เวลาที่น้องเล่นพนันเสียเยอะที่สุดก็คือจากสี่ทุ่ม ไปหาตีหนึ่ง เพราะน้องจะเคลียร์งาน work from home ที่บ้านก่อน ให้มันเสร็จ แล้วก็ ลุยเดินหน้าเล่นการพนันนะครับ แล้วผมก็ถามมาไอ้ที่เจ้าตัวบาคาร่านี่แหละ ซึ่งมันเป็นพนันที่น้องเสียมากที่สุด ผมถามว่า เราไม่รู้เลยเหรอว่า วินาทีนั้นเราอาจจะโดนโกง โดยเราลงหนักแล้ว น้องก็บอกว่ารู้เหมือนกันพี่อ๊อฟ แต่หนูใจร้อน หนูควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ แล้วหนูก็ได้โอนไปเล่นในทุกครั้ง แล้วผมถามว่าโทรศัพท์ของหนูมีกี่เครื่อง ด้วยความตังหงิดใจในตอนนั้นมีอยู่สองเครื่องนะครับ ไอโฟน สิบห้า ทั้งคู่เลยแฟนซื้อให้ แล้วผมถามว่าไอ้สองเครื่องนี้มีบัญชีเว็บพนัน ทั้งหมดเลยป่ะ น้องว่า ใช่พี่อ๊อฟมีทั้งสองเครื่องเลย แล้วก็มี แอปธนาคารทั้งสองเครื่องเลย ประวัติในการเล่นน่ะยาวเยียดเลย น้องเล่นทุกวัน เดือนหนึ่งอ่ะเคยเสียเยอะที่สุดเนี่ย ร่วมร่วมสองล้านแปดนะครับ ผมถามว่าในบริษัทของเราเขารู้ไหมว่าเราติดพนันรู้พี่อ๊อฟ มีรุ่นพี่เขาเตือนหนูแล้วแต่หนูไม่ฟัง หนูยอมรับว่าหนูก็เคยได้กำไรจากมัน แล้วเอาเงินไปซื้อนู่นซื้อนี่ นี่แหละมันเป็นภาพจำที่ทำให้หนูอยากเล่น ผมเองก็บอกว่าเรามีชีวิตที่ดีนะ เรามีแฟนเป็นชาวต่างชาติแล้วเขามีธุรกิจด้วย เราน่าจะคิดสักนิดนะครับ น้องบอกว่า จุดนี้หนูก็ รู้อยู่เหมือนกันพี่อ๊อฟแต่เหมือนมันมีเงินหรือเปล่า มันทำให้หนูน่ะคิดไม่ได้ แล้วมันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่ว่าธุรกิจของแฟนตัวเองน่ะ มันเริ่มไปได้ไม่ค่อยสวยแล้วแล้วตัวเองก็อยากจะหาเงินนะครับ หาเงินทางลัดมาช่วยแฟน ด้วยการไปเล่นพนันนี่แหละ แล้วผมก็ถามว่าไอ้เพื่อนที่เขาแนะนำเราเล่นเนี่ย ตอนนี้เขายังเล่นอยู่ไหมน้องก็บอกว่าเขาก็ยังเล่นนะครับแต่เขาคุมพฤติกรรมของตัวเองได้ ถ้าเขาเสียเขาเลิกเลยอะไรประมาณนั้นแต่ตัวเองนะครับเมื่อก่อนไม่เคยรู้จักพนันออนไลน์เลยเล่นหนักมาก ต้องบอกก่อนว่าน้องเนี่ยเป็นคนใจใหญ่มากเวลาซื้ออะไรกินเนี่ยบางทีนะครับเงินร้อยหนึ่งอ่ะ แม่ค้าจะทอนให้ยี่สิบสามสิบน้องไม่เอาเลยนะครับ เอออย่างนี้มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับคือ ได้ให้กำลังใจคนขายไป โอ้แล้วมาติดพนันด้วย โหหนักเลยนะครับคนที่มี พฤติกรรมอย่างนี้ หนักไม่หนักคุณก็คิดดูดิเติมเข้าไปเล่นเว็บพนันเนี่ย มีแต่ห้าหมื่นเจ็ดหมื่น แสนสามเนี่ย ไม่มีหรอกครับเติมหนึ่งพันน่ะ น้องบอกว่าถ้ามีเงินอยู่ห้าพันน้องไม่เติมเล่น โอ้โห เงินจะต้องมีระดับห้าหมื่น หรือหกเจ็ดหมื่นถึงจะเล่น คุณลองคิดดูเข้าเว็บพนันไม้แรกก็หมื่นห้าแล้วเล่นอ่ะ โอ้โหใจใหญ่ สุดยอดเลย แล้วผมถามน้องว่าณตอนนี้เนี่ย เราคิดว่าเราเลิกพนันได้หรือยัง น้องก็บอกว่า มันก็ห้าสิบห้าสิบณตอนนี้คือน้องยังไม่มีเงิน แล้วที่สำคัญคือ แฟนก็รู้แล้ว แล้วแฟนก็ บ่น ว่าเพราะหมดไปหลายล้านแล้ว แต่ดีนะครับมีลูกด้วยกัน แฟนก็บอกว่าถ้าไม่มีลูกด้วยกันเนี่ย เขาหย่าแล้ว โดยแฟนของน้องเนี่ย จะให้น้องทำงาน ปีนี้เป็นปีสุดท้ายนะครับ แล้วให้มาดูแลธุรกิจต่อ แล้วน้องก็ได้ถามผมว่าพี่อ๊อฟถ้าหนูไม่ได้ทำงานแล้วอ่ะ หนูไม่เล่นพนันหนักกว่าเดิมเหรอถ้าหนูยังเลิกไม่ได้ ผมเองก็พูดกับน้องว่า น้องครับอย่าเพิ่งออกจากงานเด็ดขาด น้องทำงานไปก่อน ถ้าน้องออกจากงานนั้นคือจบเลยเงินเดือนของเรามันยังเยอะอยู่แล้วน้องก็เป็นหัวหน้าเขาด้วย มันได้แน่ๆทุกเดือนเดือนละห้าหกหมื่น มันยังพอได้เก็บมาบ้าง แล้วก็ใช้หนี้เขาบางส่วนไงถ้าน้องออกตอนนี้จบเลย บางอย่างความคิดของแฟนเรามันอาจจะไม่ถูกต้องเสมอไป ต้องบอกทุกคนก่อนนะครับอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ มันอยู่ที่ตัวของน้องแล้วนะครับว่าจะทำตามผมหรือเปล่า แต่หลักๆนี่ผมไม่อยากให้ออกแน่นอน อายุสี่สิบสี่ปี เกษียณก็ห้าสิบห้าในโรงงานบางโรงงานให้ต่อเซอร์ได้อีก สองสาม ปี ตั้งสิบกว่าปีคุณก็เก็บเงินเดือนของคุณน่ะ ใช้หนี้เขานะครับถ้าคุณออกไปเนี่ย ไปลงทุนทำธุรกิจเศรษฐกิจอย่างเงี้ย คุณจะเอาอะไรกินนะครับ มันไม่แน่นะครับเพราะธุรกิจที่แฟนของน้องทำก็คือเกี่ยวกับร้านอาหารนะครับมันไม่แน่นอนอยู่แล้ว วัตถุดิบทุกวันนี้แพงมาก แล้วผมถามน้องว่าแล้วเจอคลิปของพี่ได้ยังไง น้องก็บอกว่าหนูก็เปิด ช่อง YouTube ต่างๆแล้วก็เจอ แล้วก็คิดว่าเออมันเข้ากับเราทุกอย่าง ก็คือบุคคลสองประเภทนะครับน้องจัดเป็นประเภทที่สอง มีเงินใน user เล่นหมด ไม่เคยมีถอนนะครับสะกดคำว่าถอนไม่เป็นแรกๆนะเอาอยู่เหมือนกันนะครับ พอหลังๆมาเนี่ย ไม่ต้องไปสนใจแล้ว เล่นอย่างเดียวจุดชนวนเดินหน้าความชิบหายอย่างเดียวครับ ลูกตอนนี้อยู่กับแม่นะครับแม่คอย ส่งเสียนะครับตัวเองนะ่ะเงินเดือนเยอะก็จริงแต่ตอนนี้ไม่มีเงินส่งให้ลูกแล้ว แล้วผมก็ถามว่าแล้วต่อจากนี้ไปเราจะจัดการ ชีวิตและความเป็นอยู่ของเราอย่างไร น้องก็บอกว่าคงต้องให้แฟนหนูเข้ามาควบคุมเรื่องการเงินต่างๆผมเองได้ยินดังนั้นก็ต้อง ชื่นชมตัวน้องนะครับ ดีมาก คนเล่นพนันส่วนใหญ่อะ จะไม่ค่อย อยากบอกเรื่องราวหรือความจริงกับใครนะครับ ก็คำโกหกมันติดตัวเราอยู่ไง มีหลายคนมากนะครับที่แฟนยังไม่รู้ในตอนนี้ที่เล่นพนัน อยากจะบอกแต่ก็ไม่กล้า พอนานไปก็กลับมาเล่นพนันใหม่มันก็ยิ่งขยายวงกว้างไปเรื่อยพอเขารู้อีกทีก็สายเกินแก้แล้วก็นำมาซึ่งการเลิกรานะครับ มีหลายคู่มากในช่องของผมเนี่ย ที่แชร์ประสบการณ์มา ทั้งเล่าแล้วแล้วก็ยังไม่เล่าเนี่ย นี่แหละครับ คำโกหกมันเป็นเงาติดตัวของ นักพนันทุกๆคนนะครับ น้องคนนี้ ใน ครั้งก่อนนะมีความคิด เหมือนกับใครหลายคนครับเติมน้อยๆเล่นมาละร้อยสองร้อยเล่นอย่างมีสติได้แล้วถอนเลย นี่แหละครับ พอเล่นไปเล่นมาจนถึงปัจจุบันหมดไป เจ็ดแปด ล้านเลยนะครับ ทุกคนดูไว้เลยนะครับการพนันชนิดไหนก็แล้วแต่ ถ้าเราเข้าไปเล่นเข้าไปยุ่งเกี่ยวเล่นเล่นทุกวันยังไงก็ต้องหมด และผมก็ถามน้องว่า อยากฝากบอกอะไรถึงคนที่กำลังเล่นพนันอยู่ตอนนี้ไหม ที่ยังไม่เลิกนะ น้องบอกว่าอย่าเล่นเลย ถึงคุณมีเงินเยอะยังไงคุณก็หมด น้องมี บัญชีธนาคารอยู่เจ็ดบัญชี เกลี้ยง ทุกบัญชี เหลือศูนย์บาททุกบัญชีเลย พวกคุณก็ลองคิดดูนะครับเมื่อก่อนเจ็ดบัญชีเนี่ยมีเงินอยู่ในนั้น หลักแสนทุกบัญชี แล้ววันหนึ่งมารู้จักพนันออนไลน์ชิบหายทุกบัญชีเลยครับหมดก็คือเลขศูนย์ศูนย์สิ้นทุกอย่าง นั่นแหละน้องย้ำเตือนมาเลยนะครับจะเงินมากเงินน้อยเล่นพนันอย่างไรก็ต้องหมด แล้วผมก็ถามน้องว่า มีหลายคนก็บอกว่า เล่นพนันเนี่ยเล่นอย่างมีสติ คือเติมน้อยๆ วันนี้หมดเท่านี้ถ้าไม่ได้ก็พอ คิดว่ามีอยู่จริงไหมน้องบอกว่าไม่มีอยู่จริงหรอก เมื่อก่อนหนูตั้งเป้าไว้วันละเจ็ดร้อยเองพี่ออฟแต่ทำไมถึงได้หมดเจ็ดล้านพี่ออฟก็ลองคิดดูแล้วกัน ถ้าเล่นไปนานๆมันจะติด น้องบอกว่าจริงๆแล้วหนูก็อยากแชร์เสียงแต่หนูเป็นหัวหน้างาน แล้วก็ เป็นงานที่มีหน้ามีตา เงินเดือนเยอะ ก็มีสังคมเหมือนกันนะครับ ผมเองก็ว่าไม่เป็นไรพี่ก็ปกป้องสิทธิ์น้อง เดี๋ยวพี่จะนำมาเล่าแล้วกัน ผมเองก็ได้จะให้กำลังใจน้องเสียดายเงินที่เสียไปนะครับ มันไม่ใช่น้อยเลย จริงๆผมก็ไม่อยากเล่าหรอกครับ แต่ว่าน้องก็บอกว่าฝากแชร์เรื่องราวของหนู ให้กับทุกคนได้ฟังด้วยพี่อ๊อฟ ของจริงเลย เล่นมา เจ็ดแปด ปีก็ไม่เห็นมันได้อะไรเลยมีแต่เสียกับเสีย หนูเชื่อว่า มีใครอีกหลายคน ที่เป็นเหมือนหนูแต่ยัง ไม่มาแสดง ความรู้สึกเหมือนหนูแล้วก็ไม่มาระบาย ซึ่งเขาเองเขาก็มั่นใจนะครับ ทุกวันนี้เขามองไปทางไหนการพนันก็ เยอะมาก เฉพาะในบริษัทของเขาก็เล่นเป็นสิบคนนะครับณตอนนี้ก็ยังเลิกไม่ได้ เขาก็ส่งลิงก์ของผมให้กับผู้เพื่อนๆของเขานะครับแต่ไม่มีใครฟัง สงสัยมันก็ต้องรอถึงวันนั้นก่อน ก็คือความหายนะเหมือนกับน้องผู้หญิงคนนี้นะครับ สุดท้ายนี้ผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะ ทุกคนฟังดีๆแล้วก็ พยายามคิดตามนะครับว่า เวลาเรามีเงินเยอะ ถ้าเราห้ามใจตัวเองไม่อยู่จำเป็นต้องถอนออกมาไหม ถอนออกมาก่อน แล้วแอปธนาคาร ผมเตือนเสมอว่า มันเป็นช่องทางที่จะทำให้เราไปเล่นเว็บพนัน องค์ประกอบมันได้ มันมีแพลตฟอร์มเหมือนกันถ้าคุณห้ามใจไม่อยู่คุณพร้อมที่จะโอนไปเล่น ลบออกวันต่อวันนะ ถ้าอยากค่อยไปโหลดพรุ่งนี้ หรือค่อยไปเล่นพรุ่งนี้ให้วันนี้เรามีเงินเหลืออันนี้ผมย้ำเตือนบ่อยมาก ถ้าเรามีเงินในบัญชีพันหนึ่ง ถ้าเราเข้าใจวันต่อวันเราเหลือนะครับพันหนึ่งแต่ถ้าเรา ห้ามใจตัวเองไม่ได้แล้วไปเล่น มีโอกาสหมด หนึ่งพัน ไม่พอแล้วก็เป็นหนี้เขาเพิ่มอีกนะครับ ทุกคนที่หมดจากพนัน ล้วนแล้วพลาดกันทุกคนนะครับ เพราะในใจคิดว่าเอานิดเอาหน่อยไม่มีอะไรหรอกคุมอยู่เลิกมาได้หลายเดือนแล้ว แต่สุดท้ายและท้ายสุด ก็หมดจนได้นะครับอันนี้ผมก็ เป็นห่วงทุกคนในจุดนี้นะครับ แอปธนาคารเนี่ยอย่างแรกเลย แล้วก็ การใช้ชีวิตของพวกเราทุกคนนะครับแน่นอนบางคนก็ อาจจะมีภาระเยอะจำเป็นต้องใช้เงินแต่ค่อยๆทำงานไปก่อนนะครับ ค่อยๆคิด เดี๋ยวมันก็หมดเองนะครับหนี้สินแล้วค่อยๆเก็บใหม่ บางคนก็มีเงินเยอะมีเงินเดือนเยอะอย่างน้องคนนี้ ก็ถ้าเราคิดไม่เป็น สุดท้ายเราก็หมดนะครับ โอเคนะครับฝากทุกคนด้วยนะครับผม โอเคนั้นผมต้องขอจบคลิป อี พี ที่ห้าไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ